วันนี้น้อยจะพาทำเมนูห่อหมกไก่ใส่หัวปลีนะคะ หัวปลีส่วนที่แก่ๆนี่เราไม่เอานะคะ เราแกะทิ้ง เลือกเอาส่วนที่ขาวๆอ่อนๆ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แช่น้ำส้มไว้สักพักหนึ่งค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ก็พอนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมี ไก่หั่นชิ้นเล็กๆ หัวปลีซอย แช่น้ำส้ม ข้าวเบื่อ น้ำปลาร้า กะปิ เกลือ ใบแมงลัก ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริกสด ตำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันว่า จะอร่อยไหม วันนี้น้อยใช้ กระดาษฟอยล์แทนใบตองกล้วยค่ะ